ห้าเจ็ดสามหกจังหวัดขอนแก่นครับเรียนเชิญครับ โชคชูชัยครับโชคชูชัยแปดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดสี่ แปดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดสี่ครับโชคชูชัย ทีมงานครับ หัวใจกันน้ำนะครับหัวใจกันน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับ YouTube ช่องท้าวเงาะผู้หากินหมานคือเก่านะครับวันนี้พาพี่พี่น้องนะครับมาสำรวจอัปเดตราคางัวอยู่ที่ตลาดบ้านหนองกุงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับเป็นตลาดใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ ตลาดนี้ตลาดเก่าแก่ มีนายห้างมาจาก ทั่วทุกภาคแล้วครับไม่ว่าเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ มาเอางัวนะครับอยู่นี่ไปขุนนะครับ วันนี้ตรงกับเสาร์วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ พาพี่น้องมาสำรวจอัปเดตนะครับเปรียบเทียบราคางัวควายอยู่ในคอกนะครับว่าตอนนี้มันถูกมันแพงส่ำใดนะครับมื้อนี้ งัวหลายคือเก่าแล้วครับเต็มพื้นสนามคือเก่าครับ นายหอยนายห่างเต็ม เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเข้าไปสำรวจอัปเดตราคางัวควายประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้เลยนะครับ อ่าได้มาฮอดกันมาพ่อพ่อแอนะครับจากปทุมราชร้อยเอ็ดนะพ่อพ่อสวัสดีครับผม เดี๋ยวเป็นตัวแรกให้เลยพ่อมื้อนี้ นี่เต้
ครับนี่ละแม่นี่ละ
แม่แยกลูกบ่ได้มากโต
อยู่ทั้งคน
โอ้ทางมุนเนาะเดี๋ยวท้ายตัวนี้ก่อนเนาะ
อันนี้นะครับใช้ตัวนี้ก่อน
อันนี้เป็นแม่แยกลูกบ่
ครับแม่แยก
ขายขายลอตเตอรี่บ่แม่ <laughs> ขายดีวะ
ขายดีอยู่ค่ะ
<laughs> ตัวได้ดังแล้วงวดเนี่ย
ดังทุกตัว
ดังทุกตัว
ดังหลายตัวหด
ดังหลายตัว
เท่าไหร่อ่ะ
ไปละร้อยค่ะ
ต่อได้วะ
ต่อบ่ได้
ต่อ
ต่อบ่ได้คืองวดนี่เนี่ย
ไม่ได้ต่อได้อยู่
บัตรง้อคุ้ยคือต่อได้บัตรลอตเตอรี่คือต่อบ่ได้บาท
เออแม่นอยู่
ลดแล้วลดแล้ว
น่าติต่อเนาะไหนต่อได้เนาะ
ลดราคาลงแน่ลอตเตอรี่ก็ได้
ลดแล้วค่ะได้เท่านี้
<laughs> ลดแล้วเหลือร้อยเดียวใบละร้อย อันอันนี้พ่อแม่แม่แยกลูกบ่
แยกแยกออกไปแล้วลูกมันออกไปแล้ว
อ๋อเพิ่นเอาลูกไปแล้ว
ครับเอาลูกไปแล้ว
อ๋ออันนี้แม่แม่แดงนะครับแม่แดง ความสูงที่ประมาณร้อยเท่าไหร่พ่อ
ร้อยหกสิบ
ประมาณร้อยหกสิบเนาะ ความสูงที่ร้อยหกสิบนะครับแม่แดงแม่แยกลูก จังสี่พ่อห้องเท่าไหร่
ห้องสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับโอ้ราคาถือว่าพอฟังนะครับพี่น้องแม่แยกลูกครับลูกเพิ่นเอาออกไปมือเศร้าไหมพ่อ เอาออกไปแล้วนะครับนี่มันห้อยดูดนมอยู่นะครับเนี่ยห้อยดูดนมเหี่ยวๆแม่แดงสูงๆอย่างเงี้ยนะครับประมาณร้อยหกสิบนะครับ ห้องไปแค่สี่หมื่นห้านะครับตัวนี้เอาตัวแรกเลยครับเอาตัวถูกๆไปพี่น้องเบิ่งเลย ราคาถูกกว่าหนาคอกเลยครับตัวนี้เอา ต่างเงาะ confirm เลยตัวนี้ถูกกว่าหนาคอกแน่นอน สูงสูงใหญ่ๆหนาๆนะพ่อเนาะสายหู
ครับครับหู พันไงหมูนี่
พันใหญ่พันใหญ่ขาแข็งใหญ่
ขาเขียงไงตัวไง
ความสูงที่ประมาณร้อยหกสิบนะครับนี่
ร้อยหกสิบร้อย
ห้องไว้แค่สี่หมื่นห้า เอาเพิ่นได้ลูกได้ทุนแล้ว <laughs> เพิ่นเลยห้องถือก <laughs>
เอาเลยห้องถือธรรมดามันหามันกว่ามันเอาว่า
อ่าธรรมดามันหาหมื่นกว่าตัวนี้เนาะห้องแค่สี่หมื่นห้านะครับมันแยกลูกไปแล้วขายลูกไปแล้ว อ่ะตายพี่น้องเบิร์ดนะครับนี่ ความสูงที่ประมาณร้อยหกสิบนะครับอันนี้ประมาณด้วยสายตานะครับ อ่างัวพอแอร์จากปทุมรัฐร้อยเอ็ดนะพ่อเนาะ อ่ามีตัวใดอีกพ่อ
ตัวนั้น
ภูเตะ
ไว้ผูไว้พ่อรูปล้อในรูปล้อ
เอามาสายภู รูปหล่อรูปหล่อเอา
เออรูปล้อให้พ่อพันได้
เอางัวผูรูปหล่อนะครับเป็นพอเอ่อพอพันธุ์คุ้มฝูงไหนเนาะนี่เนาะ
คุ้มพุงได้
ลูกผู้ใดเนี่ยคือเป็นข้อไล่คือซีไว้เลย
ลูกซีไว้ซีไว้
เนาะซีไว้ข้อไล่
เออ
ประมาณจักเดือนบ่ตัวนี้
ว่าแปดเดือน
ประมาณแปดเดือนเนาะลูก ซี วาย นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก เอาเป็นพอคุ้มฝูงเลยนะครับเนี่ยเนาะ ตัวนี้ห้องไปเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นครับ
สามหมื่นบาทถ้วนเนาะ
ครับ
ต่อได้ลดได้คือเก่า
ต่อได้ลดได้อยู่
ตัวนี้ก็ลดได้ต่อได้
บ่ได้ไร เออ
ตัวแม่ตัวนี้ก็
นี่ลดได้ต่อได้คือเขาละ
นี่ตัวนี้ก็ ต่อได้ลดได้คือกันนะครับตัวนี้แม่ตัวนี้สี่หมื่นห้าพันนะครับงวดพอแอร์จากปทุมราชร้อยเอ็ด เบิร์ดละติพ่อมันนี่ขึ้นหน่อยแท้
ขายไปแล้วสี่ตัวแล้วครับ
ขายไปแล้วสี่ตัว <laughs> โอ้ขายดีแล้วของพ่อแอร์นี่เป็นมาเป็นขายของถือนะครับ
ขายงัวเถือกเออขายเถือกก็มู
ขายของถือเอาพ่อแอร์ฝากเบอร์พี่น้องไปแน่
เปิดโทรห้องเบอร์เนาะเบอร์เก่าเลยแล้ว
เบอร์โทรบอกเบอร์เก่าเนาะ
อ๋อนี่เบอร์นี่นะอ๋อนี่นี่เออ
อ่าเบอร์เก่าก่อนเก็บไว้อย่างดีเลยครับเบอร์พ่อแอร์
เอออืม
เอาเดี๋ยวหาก่อน ศูนย์หกสี่สองแปดเก้าสองศูนย์เก้าเจ็ดพ่อแอร์จากปทุมราชร้อยเอ็ดนะครับ
อืม
เป็นได้งัว
ติดต่อได้
อ่าแม่แยกลูกนะครับโค้งสูงๆไงตัวนี้ร้อยหกสิบบวก ห้องแค่สี่หมื่นห้า
ครับสี่ปัญหา
โอ้มีเงินอยากต่ออยู่เด้ <laughs> แล้วก็งัวผูนะครับงัวผูเอ่อผูน้อยผูน้อยลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกห้องสามหมื่น ต่อได้ลดได้ทุกตัวนะครับเอาราคาพอฟังนะครับพี่น้อง
ราคาเป็นกันเอง
ตัวน้อยนี่บ่แม่นเนาะ
โมเมนต์มันขายเยอะละ
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อแอร์ครับผมครับขอให้ช่วยหมานพ่อ
ครับ ครับครับ
เอาเนี่ยเลาะมาเรื่อยๆนะครับมาพองัวพอห่อแล้วก็มาพอห้อยบอลห้อยบอลนี่อยู่บ้านใดก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับห้อยบอลห้อยบาทที่เนาะตะกี้เนาะ
ครับหอยบาทมากๆครับ
มาขายงัวผูตี
ครับว่าผูครับ
ผูน้อยตี
ครับ
ผู
แดงดีครับ
แดงดีเอาโฆษณาให้พี่น้องเบิ่งเนี่ย <laughs> บ่มีตำหนิเอาบรรยายสรรพคุณมา
บ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ อย่างรับประกันครับ รับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิพร้อมนะครับห้อยบอลอยู่ปอใดแล้วครับ
อยู่มหนึ่งครับ
มหนึ่งเนาะห้อยบาทมาบ่
หอยบาทบ่มาครับหอยบาทเลี้ยงงัวอยู่บ้านครับ
บ่ ห้อยบาทเลี้ยงงัวอยู่บ้านนะครับตะกี้เพิ่นแต่ไปเบิ่งคลิปก่อนนะครับห้อยบอลห้อยบาทนี่ไปหาซื้องัวตัวละแสนนี่ครับบ่ธรรมดานะครับเนี่ยอยู่แค่มหนึ่งนะครับเนี่ย <laughs> ไปถามซื้องัวตัวละแสนครับนี่ ห้องเท่าไหร่ตัวนี้ตัวผู้นี่
ยี่สิบเจ็ดขาร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยโอ้ราคาพอฟังนะครับเอ่อ
ต่อรองเลยครับ
ต่อได้อีกโอ้นี่ครับงัวผู้
ต่อได้เบิดมือเลย
ต่อได้เบิดมือพร้อมนี่นี่นี่พ่อค้ามืออาชีพเลยห้อยมืออาชีพ <laughs> ห้อยรุ่นใหม่นะครับนี่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามสิบห้าบวกแล้ว ห้อยบอลสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามสิบเท่าไหร่ก็
สามสิบหกครับ
สามสิบหกเนาะงัวสูงร้อยสามสิบห้าเนาะเอานี่นะครับ เอ่องัวผูน้อย สูงร้อยสามสิบกว่านะครับห้องสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต่อได้อีกเนาะ
ครับ
ต่อได้ลดได้แล้วก็รับประกันตำหนิเนาะ เอาให้บอลฝากเบอร์พี่น้องไว้นะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
หกเจ็ดแปดศูนย์
หกเจ็ดเท่าไหร่ก็
หกเจ็ดแปดศูนย์ครับ
หกเจ็ดแปดศูนย์
ครับหอยบอลครับ
ห้อยบอล ห้อยบอลเนาะ
ครับ
บ้านไหน
พี่บอลปัญชพัฒน์ครับ
บอลยังก็
เฟซบุ๊กพี่บอลปัญชพัฒน์ครับ
อ๋อพี่บอลปัญจพัฒน์เฟซบุ๊กเนาะเอาผู้ใดสนใจสายผูนะครับนี่ห้อยบอลนะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับถือว่าถือว่าราคาพอฟันนะครับพี่น้องอ่าขอบคุณหลายๆห้อยบอลครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับ
อ่ะมาเรื่อยๆครับยามมาเรื่อยๆพี่น้องพาสำรวจเรื่อยๆถือว่างัวหลายครับ อ่ะ พอห้อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พอห้อสวัสดีครับพอห้อมาจากโคกศรีว่าปีปทุมนะครับเนาะพอห้ออะไรมากโตครับมื้อนี้
ได้มาสอง
ไหนมาสองติ
เออได้มาสองตัว
อ๋ออ๋อเดี๋ยวหลบก่อนหลบรถรถหลบหลบงัวก่อนลงงัวลงจากรถเอามื้อนี้แดด
เอาไปทางไหนล่ะผมเห็น
ไทยใส่แดดนะครับมื้อนี้เด้อ
ไปทางพูดนี้มาน่ะ
เห็นว่าน้อย
เอา
เออก็ยังมาพากันอยู่นี่
เอาแม่ แม่ไปแล้วลูกลูกบ่ได้เห็น
ไปใส่เพิ่นได้น้ำเมา
เอาของพ่อห้อได้แม่สาวตัวนี้บ่ครับ
แม่สาวก็แม่สาว
แม่สาวสองตัวเนาะ
แมน
แม่สาวตัวนี้ท้องว่างนะพ่อเนาะ
ท้องว่างท้องว่างเออ
ท้องว่างเนาะแม่สาวตัวนี้น่าจะประมาณสองสองปีกว่าเนาะ
แมน
ประมาณสองปีกว่าเนาะ
ว่าถ้าได้แขวได้พันอยู่
โอ้ แขวแขวแขวจริงมาตั้งขึ้นเนาะ
แมนแมนว่าหน่อยหน่อยอยู่ว่าเขาสองปี
โอ้เดี๋ยว นี่นะครับผู้ใดมองหาเอ่องัวแม่สาวนะครับ โอ้โหของไงลงรถครับของไงลงรถ <laughs> โอ้ของไงลงรถ เอาเอาเดี๋ยวลบลบงัวไงก่อนนะครับ ว่าล่ะแม่ง มันแห้งบักคักเลยครับตัวนี้ เอา โอ้งัวแม่แดงตัวนั้นตัวใหญ่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปถ่ายพี่น้องเบิ่งอยู่ สายหลุดแล้วเอา
ยังบ่ว่าจักนั่นจักบาทเนี่ยว่า
ยางต่ำกันเลยเนาะ เอา อ่าเดี๋ยวเราคุยกับงัวพ่อก่อน อันนี้เป็นแม่แดงครับแม่สาวสาวแดงหนาๆใหญ่ๆแล้วครับตัวนี้ความสูงที่ร้อยสี่สิบห้าเด้อครับประมาณโดยสายตา แม่แดงนี่พอห้องห้องเท่าไหร่ครับ
พ่อเปิดไว้หาสิบสาม
ห้าหมื่นสามพันบาทนะครับแม่แดงหนาๆใหญ่ๆเลยครับ
แมน ต่อรองได้คุยกันได้
ต่อรองได้ลดได้นะครับงัวบอห้อนี่ถือว่าอ่ามีคุณภาพนะครับนี่กกหางไงครับหางดีหางลามเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นมดีสีเต้าบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่มีบ่มีตำหนิบ่มี
โอ้ใหญ่หนาตันนี่เลยครับแม่แดงตัวนี้ห้าหมื่นสามนะครับเด้อ
ห้าสิบสาม
นี่นะครับ ล่อผสมนะครับพ่อเนาะ
รอผสม
บ่ต้องขึ้นนักเทียเนาะ
บ่ครับบ่
เอาเดี๋ยวทายตัวต่อไป พอห่อบันไดมาอีกแม่สาวหนึ่งเนาะ
ครับ
สาวนี่ก็ล่อผสมเหมือนกัน
ครับรอผสม
ตัวนี้ประมาณร้อยสี่สิบนะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบ
อะไรมาละ
สาวหัวโลนนะครับนี่ <laughs> ตัวนี้พ่อห้องไม่ใช่ครับตัวนี้
เดี๋ยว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 ตัวนี้พ่อเปิดไป สี่หมื่นสาม
สี่หมื่นสามพันบาทเนี่ยนะครับ โอ้มันแห้งเนาะมันแห้งเนาะไปแล้วครับ
มันก็จะเป็นเสีย
อ๋อ บ่ต้องเป็นเสือกเนาะ
เออมันแข้งดังไหม
อ๋อหอตะแท่งดังไหมใช่ไหมง่วงบ่ได้บ่ได้สนเนาะ
มาลูกมา
ครับสี่หมื่นสามพันนะครับ ตัวนี้สายขาวแล้วก็ แม่แดงนวล ห้องสี่หมื่นสามตัวนี้ห้องห้าหมื่นสาม เอาลดได้ต่อได้นะพ่อเนาะ
ขอประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวให้พ่อห่อเพิ่น
อีกรอบหนึ่งครับถึงพ่อค้าผู้ใดที่ขายวัวให้กับนายห่างลพบุรีนะครับ
ตอกหัวอยู่ เอาพ่อเอา
ในราคาสองหมื่นสองพันบาท
ก่อน <laughs> ซอยกันครับซอยกันทำมาหากิน
หาคนนี้นะครับผู้ที่รถนะครับ นายห่างลพบุรีนะครับผู้ใดที่ขายวัว
ต่อได้ลดได้นะพ่อเนาะ
กับนายห่างลพบุรี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขอเบอร์พ่อฮอดครับ
สองหมื่นสองพันบาทนะครับ
เดี๋ยวเขาจะขอมาขอเบอร์ให้พ่อฮอด
คนแรกผู้ที่รถนะครับ
ตอบก่อน โอ้วันนี้งัวหลาย นี่นะครับ บรรยากาศกัน ไม่ห้อยนะครับเอาพ่อฮอดฝากเบอร์พี่น้องไปเลยครับผม
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งสี่สี่
สองหนึ่งสี่สี่
หกสามแปด
หกสามแปด
ครับครับ
พ่อห่อจากไอ้บ้านโคกศรีว่าปีนะครับเด้อเพิ่นได้งัวแม่สาวสองแม่นะครับห้าหมื่นสามกับสี่หมื่นสามนะพ่อเนาะ
ว่าปี ครับผม ครับ
ต่อได้ลดได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว
เอาพ่อขอบคุณหลายๆครับผมขอให้ช่วยมานครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขายถึงเลยเร็ว
<laughs> เอาเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปนะครับ
นั่นนั่นละ
พ่อสวัสดีครับผมพ่อยังกับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับพยพล
พ่อยังผลเนาะพ่อเนาะ
พยเตี้ยเสียเหลียงละพยเตี้ยเลยง่ายดี
เอาไว้เตียเสียเหลืองเอา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออง่ายดี
ง่ายดีง่ายดีเอา ได้มาจากตัวพ่อมานี่
เอามาสองครับ
เอามาสอง
โอ้มาสามก็ลูกละสามก็เออขายแล้วลูกขายแล้ว
โอ้สามสามกับลูก ตัวตัวนี้เตะแม่มัน
ทำแม่มัน
ลูกมันใส
ลูกมันขายไปแล้วตัวผู้ครับเออสองหมื่นหกแยกไปแล้วครับ
ลูกมันแยกไปแล้วเนาะ ตัวผู้สองหมื่นหกแยกไปแล้ว ตัวนี้ตัวแม่แยกลูกเนาะครับเนาะ
ครับแยกลูกครับ
ความสูงที่ประมาณเท่าไหร่พ่อ
ร้อย
ร้อย
เหยียบสี่
ห้าสิบกว่าหมดแล้วเนาะ
บ่มาถึงครับเหยียบ
ประมาณ
ร้อยสี่สิบครับเอาร้อยสี่สิบ
เอาตีไปร้อยสี่สิบเนาะพ่อเนาะอ่าตัวนี้แม่แยกลูกนะครับสูงสูงยังไงความสูงที่ร้อยสี่สิบบวกครับ แบบนี้พ่อห้องเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าครับพ่อ
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะพ่อเนาะ นี่นะครับ
ห้องจะน้ำลูกอยู่นี่ห้อง
อ่าห้องน้ำลูกเนาะลูกเป็นปล่อยไปแล้วครับ ตัวนี้นะครับ แม่แยกลูก ห้องไว้ที่สี่หมื่นห้าพันบาท
ครับ
แข้งขาดีนะพ่อเนาะ
แม่น้อยนี่หลานมันเหนียวสามหมื่นสอง
บ่มีตำหนิยังนะพ่อเนาะตัวนี้
สาม ครับบ่บ่มีดอกแต่ว่ามีน้อยๆเพิ่นตีน้อยๆไปเบิ่งทางนั้นครับทางตี
บ่มีเนาะ เพิ่นตีเพิ่นตีหม่องใดล่ะพ่อ
เพิ่นตีว่ามันขาวน้อยๆนั่นละนั่นน่ะล้อตามันล้อตาล้อตานี่ขาวๆล้อขาตีซ้ำนั่นครับมองตีเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นละ
หม่องไหนหม่องไหน อ๋อลอดตา อ๋อหม่องแป้วหม่องหม่อง
เออเปี้ยวเปี้ยว
อ๋อหม่องหม่องนั้นเนาะ
ครับเนี่ยเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นเพิ่นตีซ้ำนั่นครับ
อ๋อตีสำนันเนาะ
เออบ่มีอย่างอีกขาดีอย่างนี้ดีครับ
บ่มีหยัง กาดี <laughs> สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะพ่อเนาะ
เออครับครับมาเลยเดี๋ยวนี้แหละครับอย่าให้เกินสามโมงเช้ามาเลย
เอา อ๋อ
ถ้าเกินไปมันสิลดลง
<laughs> แล้วแม่แดงน้อยนี่ครับ
แม่แดงนั่นว่าห้องสามหมื่นครับ
สามหมื่นบาทนะครับแม่แดงนี่ลูกลูกผู้ใดครับตัวนี้
กันลูก ใกล้ๆกันแหละครับเนี้ยใกล้ๆกันนั่นแหละ
ลูกใกล้ๆกันเนาะอ๋อครับผมแม่แดงสีเข้มๆนะครับสีเอ่อเม็ดมะขามนะครับ
ตัวนี้สีได้ครับสีได้
สีเข้มเลยเนาะครับเนาะ
ครับสีได้
ห้องสามหมื่น
ครับสามหมื่น
ต่อได้รถได้หรือเปล่าเนาะ
รถได้ค่ารถถึงบ้านอยู่ครับ
ส่งถึงหอดบ้านเลย
ครับค่ารถถึงบ้าน
เอาพ่อฝากเบอร์พี่น้องไปนะครับ เอางัวมาแต่ใส่น้องบัดนี้ เอางัวกันหลายครับลบก่อนลบงัวกูบัดนี้
เบอร์ศูนย์เก้าสาม
อ่ะศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งแปดห้า
สี่หนึ่งแปดห้า
ครับพญเตี้ยเสียเหลียงคือเก่าเด้อ
พอยเตี้ยเสียเหลียงครับฉายาเรานะครับเด้ออ่าแม่นี่ครับแม่แยกลูกห้องสี่สิบห้านะพ่อเนาะ
ครับครับสี่หาครับสี่หา
อ๋อพ่อขอบคุณหลายๆ
มาเดี๋ยวนี้ส่งถึงบ้านนาทีหลุดแน่อยู่
อ๋อลดลดให้อยู่
หลุด หลุดนั่นอยู่
ต่อได้ลดได้คือเก่า
ครับ อันไหนเพื่อนขายงัวจะแป๊บก่อน เออเออเดี๋ยวเขาไปซื้อให้
ตัวไหนตัวไหนพ่อ
เออเออ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เด้อเดี๋ยวไปให้เด้อ
ครับ
ครับผม ครับ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆพ่อเตี้ยครับพ่อเตี้ยเสียแดงครับผมต่อได้ลดได้
ครับครับครับสวัสดีครับครับผม ครับครับเดี๋ยวจะนายเดี๋ยวเดี๋ยวขายของ
ถ้าสี่สามมาได้ขายลงเติมกันนั่นอีกก็ได้มันจะยากหยัง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปแล้วครับพ่อสวัสดีครับผมพ่อพ่อมาแตะไสครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ มาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เนาะได้มาจากคม
อ่ามาสองขายไปแล้วว่าจิ๋วนี่ครับ
ขายไปแล้ว โอ้ครับ
ขายสี่หมื่นนี่โคมนี่
โอ้โอ้โอ้นี่คมนี่ขายสี่หมื่นคมดำๆนี่เนาะ
ครับเออลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้กัน
ลูกตะวันใหญ่หนึ่ง
อ๋อเหลือโคมหนึ่ง
เดี๋ยวโคมหนึ่ง
โคมตัวแม่ตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกลูกผู้แดงๆตัวนี้
ครับ ลูกผู้แดง
อ๋อ ผู้ได้มักสายนี่นะครับมองมองหาสายตัวนี้นะครับ
เออ ครับครับนี่มาก
แม่เป็นสีดำๆมุมๆตัวนี้ความสูงที่ประมาณร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ลูก
ประมาณนั่นแหละ
ลูกผู้เนาะลูกผู้จักเดือนพ่อ
ลูกตัวผู้ลูกประมาณจักอ่าสี่เดือนแล้วไป
ประมาณสามสี่เดือนเนาะ
เออสี่เดือน
แม่สูงๆโยกๆนะครับแม่สิ
อ่าครับ
บ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่มีครับ
กับง้อ
ขาทกขาทื่นบ่มี
อ๋อคาโตกระเถินบ่มีรับประกันทุกอย่างแม่ลูกลูกผู้นะครับตัวนี้
เออ ครับ
ลูกผู้แล้วก็แม่ความสูงที่ร้อยสี่สิบแบบนี้พ่อห้องเท่าไหร่ครับนี่
อ่าห้องสี่สามครับ
สี่หมื่นสามพันบาทโอ้ราคาพอฟังนะพ่อ
ถูกต้อง นี่แหละ
สี่หมื่นสามได้สองโตเลย
ได้สองตัวเลยครับ
แม่ทับอีกไป
แม่ยังบ่ทันทับ
แม่ท้องว่างเนาะ
เออท้องว่างอยู่
อ่ะไทยเบื้องหน้าเบื้องตาพี่น้องเนาะนี่ครับ
ครับ นี่แหละครับ
นี่นะครับงัวแม่ลูกนะครับตัวนี้ถือว่าลำตัวเงาเนาะ
ลำตัวยาวความสูงได้
เงาเงาขาขาแข็งดีความสูงได้
เออ หัวนมดี
อืมนมดีสีเต้าเนาะ
เออนมดีซีเต้า
แล้วก็ตัวผู้นี่ก็ดีอยู่นี่
ครับ
เอาเป็นตาหากดีสี่หมื่นสามต่อได้ลดได้นะพ่อเนาะ
เออ ได้
เอาพ่อฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
อ่า ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
เก้าศูนย์สามห้า
เก้าศูนย์สามห้าพ่อยังครับผม
สวัสดีครับ
พ่อสวัสดิ์จากบุรีรัมย์นะครับ
ครับบุรีรัมย์อำเภอบ้านกวดติดชายแดนเขมรครับ
เพิ่น อำเภอบ้านกวาด <laughs> ติดชายแดนเขมรเลย
ผู้ใดสิลงบอลคาสิโนมาสิพาไปลง
<laughs> ผู้ใดจะไปคาสิโนกัน <laughs> ติดต่อมาเลยนะครับตามเบอร์
อ่าสายโทรหกเด้อ
<laughs> พ่อออกโปรโมทให้ไอ้ทางเขมรกัมพูเชียเราเออ
กัมพูชาเอาว่า
เออกัมพูเชียกัมพูเชีย
เอาขอบคุณหลายๆว่าขอให้โชคหมานครับผม
ครับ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 ผมเออสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ อ่าเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็นสายแปลกๆดีนะครับอันนี้เขาเอิ้นสายยังพ่อ
กัดกัดครับ
แองกัสเนาะแองกัส
กัดแต่ว่าเป็นลูกชี้ไว้ศูนย์เก้า
ว้า แองกัสแต่ว่าเป็นลูก
แม่ผสมแล้วครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับนี่ครับตัวแดงๆเนี่ย
ครับแม่ผสมแล้ว
แม่ผสมแล้วอีกต่างหาก
ผ่านรอบ เคเอฟสามหนึ่ง
ผ่านรอบ ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ความสูงที่ประมาณเท่าไหร่พ่อร้อยสี่สิบได้ป่
ร้อยสี่สิบบวก
ประมาณร้อยสี่สิบบวกนะครับสายพันธุ์แองกัสแล้วก็ลูกแดงๆตัวผู้ตัวแม่นะครับ
ตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้ของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ส่วนในท้องท้องของ เค เอฟ สามหนึ่ง
ผ่านรอบ
ผ่านรอบแล้ว
ครับ
มีใบมีหลอดเนาะ
นี่ครับ
แบบแบบนี้พ่อห้องเท่าไหร่
ผมห้องไว้เจ็ดสิบสองครับ
เจ็ดหมื่นสองพันบาทนะครับเนาะตัวแม่นี่หนาหนาเนาะหนาง่ายดีเอานี่ครับผู้ใดมองหาสายแองกัสแล้วก็ลูก
ครับ
ลูกผู้ ซี วาย นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกปลาทรงลูกดีเนาะ หนาดีครับตัวนี้ขาแข็งไง แล้วก็ซื้อสองได้สามนะพ่อเนาะ
ครับผม
ซื้อสองได้สามลูกของ ซี วาย ก็ได้พร้อมลูกของ เค เอฟ ก็ได้ในท้อง
ครับในท้องไว้สามหนึ่ง
ได้ผ่านรอบแล้วเนาะ
ยี่สิบสามมือนี่ครับ
อ๋อยี่สิบสามมันนี่ครบครบรอบพอดี
ครับ ครับผม
เอานี่นะครับลูก เค เค ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก อันนี้นะครับผมไทยแดงๆเข้มเลยนะครับผม ซี วาย ศูนย์เก้าหก สายเหลือแม่เป็นสายพันธุ์แองกัส ความสูงที่ร้อยสี่สิบบวกนะครับ
ไปผสม
ห้องไปเจ็ดหมื่นเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นสองพันครับ
เจ็ดหมื่นสองพันต่อได้ลดได้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ง้ออยู่บุรีรัมย์
บอระบือครับ
บอระบือเนาะบ้านไหนของบอระบือ
มันฝางครับ
บ้านฝางบ้านฝาง
ฝางนนทศรี
อ๋อหมู่หมู่สองบ่
ครับหมู่สองครับ
อ๋อเอานี่นะครับของพ่อเพิ่นได้มา แม่ลูกลูกผู้ลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ในท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ความสูงที่ร้อยสี่สิบนะครับนี่ต่อได้ลดได้บ่มีตำหนิเนาะ
บอครับประกันทุกอย่างครับ
อ๋อประกันทุกอย่างเอา
ใบก็อยู่หน้ารถเจ้าเนาะ
ใบที่หน้ารถ
ไม่ยากหรอกประกันกันทุกอย่าง
งานประกันทุกอย่างเอาฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สี่หกเก้า
สี่หกเก้า
เก้าสามศูนย์เจ็ด
เก้าสามศูนย์เจ็ดพ่อ
ครับ บอวีครับ
พ่อวีจากบ้าน
ฝางครับครับ
บ้านฝางโนนราศีนะครับบรบือ
บอระบือครับ
กับสารคามไปชมตัวจริงเลยนะครับนี่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ แล้วก็ลูกในท้องของ เค เอฟ สามหนึ่ง เอาขอบคุณหลายๆพ่อขอให้โชว์หมานครับผมครับสวัสดีครับผม
ครับผม
เอาเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปนะครับนี่สายพันธุ์ซาโลลีนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งความหลากหลายนะครับสายพันธุ์เอาพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอพ่อตั้มมาจาก
บลบือ
บรบือนี่เนาะ
บ้านฝาง
บ้านฝางคือกัน
ครับ
เอามามาจากบ้านพ่อพ่อวีเนาะอ๋อเอานี่นะครับซาโลลี่นะครับตัวนี้ไงหนาๆเลยตัวนี้ความสูงที่ประมาณร้อย
บ้านเดียวกันนั่นแหละ
สี่สิบกว่าเนาะ
ประมาณ
ประมาณร้อยสี่สิบขึ้นแล้วครับร้อยสี่สิบบวก
ครับ ครับ
ตัวนี้ลูกของผู้ใดตัวแดงนี่
ลูกสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งมา
แมน
อ๋อลูก เค เอฟ สามหนึ่งพร้อมนะครับลูกแดงๆตัวนี้ลูกตัวแม่
ตัวแม่ครบเครื่อง
ครบเครื่องเลย
ประกันตำหนิ
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับผม
แม่แม่ท้องว่างบ่ทับอีกแล้ว
แม่ท้องว่างท่าน
แม่ท้องว่างเนาะ
ขึ้นผสมแล้วแต่ว่าท่านทับ
อ๋อเป็นสัตว์แล้วแต่ว่าบ่ทันได้ทับนะครับผู้ใดอยากได้เอาไปทับเอาเอาเองนะครับเนาะเอาพอดังๆใส่
แมนครับ
อ่าลูกของ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับตัวนี้หน้าตาดีเป็นตาหักดี อ่ากำลังกินนมอยู่นะครับนี่ ความสูงแม่ที่ร้อยประมาณร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบบวก แบบนี้พ่อห้องไปเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นกับหนึ่งพันห้าร้อยครับ
หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้ลูกของอ่า เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
จักเดือนก่อนตัวนี้ก็
ประมาณสิบสี่เดือนครับ
ประมาณเขาสี่เดือนนะครับเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็แม่เป็นสัตว์แล้วล่อผสม หกหมื่นหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันห้าร้อย
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ตัวนี้หน้าหนาอย่างเงี้ยเนาะเอาผมถ่ายพี่น้องเบิ่งมุมนี้
ครับ
ต่อได้รถได้นะพ่อเนาะ
ต่อได้ลดได้
อ๋อ
ใกล้ไกลคุยกันได้
ไกลไกลกระส่งได้ตกลงกันเอา
ครับ ครับ ทั่วประเทศไทย
เอาพอตามฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าสามสี่
ห้าสามสี่
สี่หนึ่งสองสี่ครับ
สี่หนึ่งสองสี่เอ่อพ่อตั้มนะครับจากอ่าบ้านฝางบอระเบือนะครับ
ครับผม ครับ ครับครับ
ถ้าเป็นมอเตอร์ขายก็โทรไปสอบถามนะครับ แล้วก็
ต่อรองกันได้
ต่อรองได้นะครับพ่อเนาะ
ใกล้ไกลคุยกันได้ ครับ
<laughs> ไก่ไก่ตกลงเอา
ครับครับมันบ่ยากหรอก
นะครับผมส่งได้ทั่วประเทศหมดละ
ทั่วประเทศไทยครับ ครับ
<laughs> เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อตั้มครับผมไปช่วยหมานครับพ่อครับสวัสดีครับฝาก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ตอมสวัสดีครับผมแม่ตอมจากบ้านวังให้บอระบือนะครับเนาะแม่ตอมวันนี้ได้มักโตครับ
สามตัวนี่แหละ
สามโตเลยโอ้แม่ลูกกันมั้นี่
จ้ะ
อันนี้แม่ลูกลูกลูกผู้ลูกแม่ครับตัวนี้
แม่จ้ะ
แม่ลูกลูกแม่พร้อมความสูงแม่ที่ประมาณร้อยสี่สิบบวกขึ้นนะครับตัวนี้แม่ลูกลูกแม่ อ่าเดี๋ยวทายเบื้องหน้ามันก่อน นี่นะครับตัวแม่ ตัวแม่แล้วก็ลูกลูกสาวพร้อมเนาะ
จ้ะ
ออกได้พอเดือนสองเดือนไปเนี่ย
อีเดียนนี่แหละจ้ะ
เดือนเนาะเดือนเศษๆเนาะตัวนี้เนาะลูกสาวพร้อม อันนี้ตัวแม่นะครับเนาะ ห้องเท่าไหร่ <laughs> ยังมาหาแล้วครับ
สี่สิบเก้าจ้ะ
สี่หมื่นเก้าอ๋อนี่นะครับนี่ตัวแม่มัน โอ้ถึงเชือกเลยครับตัวนี้สี่หมื่นเก้านะครับแม่ลูกลูกแม่ความสูงที่ร้อยสี่สิบบาทเอ้ยร้อยสี่สิบ <laughs> ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบเซน อันนี้ครับแม่ลูกลูกแม่นะครับห้องสี่หมื่นเก้าโอ้ราคาพอฟังนะครับพี่น้อง ต่อได้ลดได้นะครับแม่ตอมเนาะ
ได้จ้ะ
อ๋อนี่ครับแม่ลูกลูกแม่ แล้วบอกใหญ่ๆเนี่ย ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันเป็น มันมีลูกปะเนี่ย
บ่มีจ้ะตัวเนี้ย
ท้องว่างเตะ งวเนื้อเตะโอ้ขายเป็นสายเนื้อเนาะ สูงสูงใหญ่ๆนี่แม่ห้องเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบเก้าจ้ะ
เท่าไหร่ก็ สี่หมื่น
ห้าห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า <laughs> บอกผิด ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่หนาใหญ่เลยตัวนี้ความสูงที่ประมาณร้อยหกสิบนะครับนี่ หนาหนาใหญ่เลย อ่า ห้องห้าหมื่นเก้านะครับเนาะตัวนี้ใหญ่หนาเลย ความสูงที่ประมาณร้อยร้อยห้าสิบห้าไป ต่ำๆเนาะตีต่ำๆไป ตัวนี้ท้องว่างเนาะแม่เนาะขายเป็นราคาเนื้อไปเลยเนาะตีราคาเนื้อไปเลยนะครับตัวนี้ ห้องห้าหมื่นเก้าต่อได้ลดได้นะครับนี่ โอ้ใหญ่ครับใหญ่แน่ตัวนี้ เอาแม่แม่ต้อมฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าศูนย์
ห้าหกสองเก้า
ห้าหกสองเก้าแม่ตอมบรบือวังให้นะครับบ้านวังให้อ่าบรบือ ตำบลวังประโดเนาะ
ตำบลบางใหม่จ้ะ
เอาตำบลวังไม้เนาะเอาตำบลวังไม้เอาผู้ใดสน
บอระบือ
อำเภอบรบือนะครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามนะครับตัวแม่ตัวนี้นะครับห้องหาหมื่นเก้านะครับแล้วก็แม่แยกลูกเออแม่ลูกลูกแม่ห้อง
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าต่อได้ลดได้นะครับเนาะเอาขอบคุณหลายๆครับแม่ตอมครับผมขอให้โชคมานครับผม
สามสามสี่มหาสารคาม
อ่ะสวัสดีครับผมไอพ่อสวัสดีครับผมไอ้ง่วงมันใส่ห่อตัวนี้
มาจากไอ้ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดเนาะได้อันนี้เขาเรียกแม่แม่แยกลูกบ่หรือว่าตัวแม่สาว
ครับแยกลูกครับ
อ๋อแยกลูกเนาะ
วัวเพิ่งได้ลูกแรก
อ๋อเพิ่งได้ลูกแรกลูกลูกขายแล้วบ่
ลูกเขาไม่ขายมา
โอ้ลูกเขาไม่ขายเนาะ
ครับขายขายแล้วแม่
เขาเขาแบ่งให้แต่พ่อแม่เนาะ
สองหนึ่งหกสี่
ตัวแม่อ่านี่นะครับง่วแม่นะครับแม่อ่าสีแดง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 เข้มๆแล้วก็ความสูงที่ประมาณร้อยสี่สิบกว่านะครับร้อยสี่สิบห้า ตัวนี้พ่อห้องไว้เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นบาทถ้วนเนาะโอ้ราคาพอฟังนะครับพี่น้องห้องสี่หมื่นบาทนะครับนี่
ครับ ซื้อไปได้ทับได้เลย
เอา เอาไปได้ทับโอ้มันขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว ครับ
อ๋อมันเป็นสัตว์แล้วเนาะ
ครับ
นี่นะครับห้องสี่หมื่นบาทนะครับความสูงที่ร้อยสี่สิบห้าบวก เอาพี่น้องในเบิ้งเปรียบเทียบราคานะครับมือนี้แดดมาไวครับ มุมกล้องอาจจะไม่ได้นะครับพี่ ร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบห้าแหละประมาณนี้ห้องสี่หมื่นบาท
ครับ
โอ้ต่อได้ลดได้เนาะ
ครับ ต่อได้ครับ
อ๋อวัวมาจากบุรีรัมย์ จากไหนนะ
ไอ้ร้อยเอ็ด
อ๋อวัวมาจากร้อยเอ็ดเนาะอำเภออะไรครับร้อยเอ็ด
เกษตรวิสัยครับ
เกษตรวิสัยร้อยเอ็ดเนาะ เอาผมฝากเบอร์พี่น้องไว้หน่อยครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเท่าไหร่นะครับ
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
ศูนย์สามหนึ่งศูนย์
ศูนย์สามหนึ่งศูนย์พ่อ
เพชรครับ
พ่อเพชรจากเกษตรวิสัยนะครับร้อยเอ็ดนะครับเพิ่นได้งัวแม่แยกลูกนะครับตัวนี้ อ่าห้องสี่หมื่นบาทนะครับราคาพอฟังนะครับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ลองสอบถามกันเอานะครับตัวนี้ ราคาพอฟังนี่ครับ อ๋องัวน้อยล่มแล้วครับบัดนี้ เอาขอบคุณหลายๆครับผมขอให้ช่วยหมานครับพ่อพรครับสวัสดีครับ เอาแล้วมาปิดคลิปตัวสุดท้ายนะครับเนาะ <laughs> นี่สาย พี่สวัสดีครับผม
ครับ
งัวมาแต่ใสครับผม
ลงมาจากบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เนาะครับผมแต่มา สายขุนเตะ
ครับ
สายขุนผูผูน้อยเนาะ
ครับ
ห้องห้องแบบนี้ห้องเท่าไหร่ครับ
ตัวละหมื่นแปดพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับผู้ใดมองหาสายขุนนะครับ อ่าสายขุนตัวสีขาวตัวสีแดงนวลนะครับเนาะ ราคาเท่ากัน
ครับผมนะครับ
อ๋อได้มากี่ตัวครับวันนี้
วันนี้ได้มาเจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัวเหลือกี่ตัว
เหลือสามตัวเนี่ยครับ
เหลือสามตัวอ่านี่นะครับสองตัวหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทเนาะ
ครับผม
อ่าเปรียบเทียบพี่น้องในเบิ้งนะครับ อันนี้เขาเรียกซาโลเล่ปะ
ครับชาโลเล่ครับ
อ๋อนี่ก็ซาโลเล่นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดแปดพันห้าร้อยบาทนะครับนี่ โอ้ซาโลเล่ตัวนี้ก็ สูงยาวดี ตัวผู้เนาะนี่เนาะ
ครับตัวผู้ครับ
อ๋อหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยต่อได้ลดได้
ต่อได้ลดได้ครับ
อ๋อสามตัวนะครับสายผูเด้อผู้ใดมองหาสายผูหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามตัวเลย เอาฝากเบอร์พี่น้องไว้นะครับผม
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งสี่เก้าครับ
ห้าหนึ่งสี่เก้า
ครับผม
ครับผมห้อยยังครับ
ชื่อหนูนาครับ
หนูนาอ่าหนูนาโอ้ชื่อน่ารักมากเลย
ครับผม
<laughs> โอเคขอบคุณครับผม
ครับ สวัสดี
ครับผมโชคดีครับ อันนี้นะครับคือบรรยากาศการซื้อขายงัวควายนะครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ตลาดบ้านหนองกุงนะครับ อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ ทางนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางพี่น้องเกษตรกรได้เปรียบเทียบราคางัวควายอยู่ในคอกนะครับว่าตอนนี้มันถูกมันแพงสมัยนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องท้าวเงาะ สร้างคลิปดีต่อพี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ
นำไปเรื่อยๆ